คุณผู้ชมครับตอนนี้ Forsaken อัปเดตมี skin cosplay เข้ามาของทุกตัวเลยนะครับผม ซึ่งตัวของผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมทางบ้านโคตรเท่อะอุ้ยมันเท่จัดเลยอะ skin cosplay ของตัวละคร Guest หนึ่งสามสามเจ็ดนะครับผม ก็คือเขาจะเอาหน้าตัวละครมาเป็นจากตัวละคร Guest หนึ่งสามสามเจ็ดก็จะกลายเป็นหน้าตัวละครของตัวเราเองนั่นเองนะครับผมผมบอกเลยว่าโคตรเท่อะเอ้ยเท่เกินไปแล้วไหนลองหน่อยสิมาเพื่อนนี่ชนแม่มเลยอะแล้วตอนนี้ผมก็ติดพิษเลยอ้อยช่วยด้วยเจ็บจังเลยอะขออนุญาตหนีก่อนละกันนะครับผมมาปั่นไฟก่อนละกันนะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าอัปเดตครั้งนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับผมที่มี skin cosplay ของแทบทุกตัวละครเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะนะก็คือมีเกือบครบทุกตัวเลยและ stamina หมดอีกแล้วนี่อย่างตัว Guest หนึ่งสามสามเจ็ดผมว่าทำออกมาดีมากเลยนะเนี่ยเอามาแค่ส่วนหัวแล้วมันดูแบบดูดีมากอะเนี่ยผมชอบจัดเลยอะเป็นเพราะเป็น skin ตัวเองด้วยมั้งก็เลยชอบอะก็คงไม่แปลกหรอกถึงแม้ skin มันเท่ขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมทางบ้านแต่ว่าข้อเสียอันใหญ่หลวงของเขาเลยนะก็คือ skin ของ Survival แต่คอสเพย์นั้นราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย คนดู เจ็ดพันห้าร้อย ราคาแบบโคตรแรงเลยมันแพงเกิน แค่ของ Survival ราคาตั้ง เจ็ดพันห้าร้อย คนดูมันจะแพงไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็จะลองเล่นให้ดูคร่าวๆแล้วเนาะว่าไอ้ skin ใหม่ของ Guest หนึ่งสามสามเจ็ดหรือว่าพวก Survival ตัวอื่นๆ ถ้าเป็น skin cosplay แล้วมันจะเป็นประมาณไหนนะครับผมซึ่งผมบอกเลยเอ้ยโดนล็อกขาเฉยเลยอะไรวะเนี่ยโอ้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 ยโดนล็อกขาแล้วก็อันนี้วันเอ็กเปลี่ยนยังเนี่ยผมไม่รู้นะว่าวันเอ็กเขา rework ยังอ่ะป่านนี้ก็น่าจะ rework แล้วหรือเปล่านะไม่แน่ใจแต่ว่าเมื่อกี้ผมโดนล็อกขามันก็มากกว่าหนึ่งวิเออหรือว่ายังไม่ล็อกไม่แน่ใจเอาเป็นว่าโอ้ยโอ้ยเจ็บอีกแล้วอ่ะเจ็บฟรีอีกแล้วผมหนีก่อนละกันนะครับผมไม่ไหวละรู้สึกที่นี่มันอันตรายเหลือเกินจะตายอีกแล้วอ่ะผมหนีก่อนละกันนะได้โปรดอย่าทำร้าย Guest ผู้นี้เลยฉันก็แค่อยากจะกินอะไรเขียวๆแบบของอร่อยๆแบบร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ ห้า นาที Robux ก็เข้าแล้ว ระหว่างเติมก็เล่นได้ อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมด แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ อีกเพียบเลยนะ ถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆ ต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับแล้วก็ใครที่บอกว่ามาจากช่องของผม MaX TNP ก็รับไปเลยนะหัวออก้าสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนั่นเองนะครับผมสั่งซื้อได้ใต้ล่างคลิปเลยจ้าส่วนตอนนี้ผมขออนุญาตปั่นไฟก่อนละกันนะครับทุกคนใกล้ปั่นไฟเสร็จแล้วนะฮะเฮ้ยปั่นไฟเครื่องนี้เสร็จผมว่าไปหากล่องพยาบาลนี่ไงกล่องพยาบาลโอเคมีกล่องพยาบาลแล้วคนดูแต่ว่าผมปั่นไฟไปรักษาตัวเองไปละกันนะสถานการณ์ตอนนี้เลือดเราเหลือค่อนข้างน้อยอยู่เหลืออยู่ห้าสิบสี่รีบหาเครื่องปั่นไฟสักเครื่องแล้วผมก็จะสิงอาศัยอยู่ตรงนั้นนะโอ้ยแย่ละเพื่อนกำลังจะโดนไล่ล่าแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะช่วยเพื่อนยังไงอะช่วยผลักก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เขาปาขึ้นมาแล้วโอ้ยเจอเครื่องแล้วโอเคผมรักษาก่อนเนี่ยได้เวลาปั่นไฟไปรักษาไปนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาไอวันเอ็กเหมือนเขากำลังจะไปไล่ล่าเพื่อนนะครับผมตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วยเพื่อนได้ไหมอ่ะผมว่าผมพร้อมละมาเพื่อนเราจะมาช่วยนายแล้วโอ้ยชนโว้ยนี่ไงชนไปก่อนทีนึงแล้วผมก็กดบล็อกเอาสวยเออนี่ไงแล้วก็ต่อยไปทีนึงโดนไปซะโอเคหนีก่อนละกันนะครับผมจังหวะนี้วิ่งหนีมาราธอนเกมมิ่งแล้วจ้าไปแล้วเพื่อนเจอกันซวยเหมือนเขากำลังจะไล่ล่าผมเลยอ่ะแล้วเขาก็ summon ลูกน้องแล้วนะครับผม oh my god เหมือนน่าจะเป็นวันเอ็ก patch เก่าอยู่หรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้เหมือนเขากำลังจะลงมานั่นไงเขาลงมาแล้วว่าโอ้โอ้ อ๋ออ๋ออย่างนี้ต้องหักเดียวแล้วแหละอ่าหลบไปก่อนทีนึงแล้วเขาก็จะมาทางนี้แล้วเขาก็ไปนี่แล้วตอนนี้ผมก็หลบแล้วก็เขาปา Mass Infection แต่ว่าไม่โดนนะครับผมตอนนี้เอาผมก็บล็อกเลยแล้วก็ต่อยแป้งนี่ไงเป็นของแถม แล้วก็ดีเลยแล้วกันนะไอ้ guest ง่วงนอนรีบหนีไปเพื่อนเหลือเวลาหนึ่งนาทีเองอ่ะโอ้โหแล้วหนึ่งนาทีเพื่อนใกล้ตายสองคนเลยสถานการณ์ตอนนี้ไม่ดีเลยคุณดู เลยเจ้าวันเอ็กมันมาแล้วว่าอ้อยอ้อยคุงแกจะไปไหนอ่ะแล้วเขาก็ปาเทคเกอร์เบนไปแต่ไม่โดนนะครับผมจังหวะนี้ต้องหาโอกาสช่วยเพื่อนอ่ะนี่ไอ้ผลักไปก่อนทีนึงแล้วก็ปาขึ้นแต่ว่าไม่โดนผมนะฮะแป๊บนึงเพื่อนอย่าเพิ่งไล่ล่าเราเลยเราไม่มีบล็อกโอเคมีบล็อกแล้วมาเพื่อนมาต่อยกัน มาสู้กับซันชีไอ้เจ้าวันเอ็กเอาวันเอ็กไม่ยุ่งกับผมด้วยอ่ะว่าแต่วันเอ็กเขายังไม่ปรับใหม่เหรอคนดูมันยังไม่มีผ้าคลุมเลยอ่ะผ้าคลุมแบบเหมือนตัวละครผมอะไม่มีได้ไงอ่ะสีแดงอ่ะเพราะว่าผ้าคลุมมันก็เท่ดีนะอุ้ยเพื่อนดูเกือบโดนล็อกขาแล้วหลบไปเพื่อน Mass Infection มาแล้วว้าวยี่สิบวินี้เพื่อนจะรอดหรือไม่ผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมต้องพยายามช่วยเพื่อนให้ได้แล้วตอนนี้เพื่อนติด slow หรือเปล่า เพื่อนอย่าตายได้เหลือเวลาแค่สิบเจ็ดวิเองนายต้องรอดนายต้องรอดหนีไป รีบหนีอุ้ย Mass Infection มาโอ้โอ้อ้าวแล้วเขาปาไปไหนวะนะเอาปาไปใส่เกณฑ์ง่วงนอนเฉยเลยแล้วเขาปาทิกเกอร์เมนแต่ว่าไม่โดนเพื่อนนะฮะจังหวะนี้เอาไงเพื่อนยังรอดอยู่หรือเปล่าผมก็ต้องรอดูแล้วตอนนี้ก็กดบล็อกฟรีแล้วก็ต่อยเลยแล้วกันนะครับผมเรียบร้อย จี จี well played แล้วก็ผลักเขาไปด้วยอ่ะโอเคเรียบร้อยเย้พวกเรารอดทั้งสามเลยนี่ไงสาม guest เพื่อนซีเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันคุ้นๆและแล้วนะครับผมสำหรับ skin นี้ผมให้เป็น skin ที่ดีมากเลยผมให้ แปดจุดห้า เต็ม สิบแล้วกันนะเพราะว่ามันมีหน้าตาตัวละครเราที่ขึ้นมาดูเท่มากไม่เหมือน noob cosplay อ่ะคุณผู้ชมทางบ้านแต่ว่าก็มันเอามาแค่หน้าเนาะแต่สำหรับราคาแล้วผมว่ามันแพงไปหน่อยนะ เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยโคตรแพง คือมันราคาครึ่งหนึ่งของเออ Yourself Slasher อ่ะมันแพงไปไหมอ่ะเนี่ย Slasher หมื่นห้าพันคนดูโคตรแพงหุ้ยรอบนี้เจอเจสันด้วยคนดูเว้ยเจสัน skin อะไรวะน่ะอ๋อ Yourself โย skin Yourself ว้าวรอบนี้เอาแล้ว guest Yourself ไม่ใช่เราต้องเรียกตัวเองว่า guest cosplay อุ้ยสวยอุ้ยอุ้ยเท่จัดว้าวอันนี้เป็น first time ที่ผมเห็นเจสันนี่เลยนะเนี่ยเจสัน Yourself อ่ะโคตรเท่มันจะเท่ไปไหนครับเนี่ยพี่ชาย แต่ว่าตอนนี้ผมขออนุญาตปั่นไฟก่อนละกันนะคนดูศึกนี้เป็นศึกการต่อสู้ระหว่าง guest cosplay ปะทะกับเจสัน Yourself นะครับผมก็คือ Slasher นั่นแหละ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงแล้ววันดีเออไอเกมง่วงนอนนายมาทำอะไรอ่ะอ้าวผมทักทายเขาแล้วเขาก็ไปเฉยเลยเอาไปไหนเอาเพื่อนมาช่วยกันปั่นไฟก่อนจีไม่ช่วยกันปั่นไฟเลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรผมปั่นคนเดียวก็ได้เชื่อปั่นคนเดียวก็ได้ไม่งออุ้ยอะไรวะได้ย่อโอ้ยเปิดมาเอาแล้วไปแปลวแปลวแปลวแต่โอ้ยโดนตีแย่แล้วผมต้องรีบหนีก่อนนะครับผมแม้ผมอาจจะตายได้ใช่ผมกำลังจะตายแล้วคนดูแย่แล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว no no don't give me away โบ give me away เอาซวยซวยอ่านี่หลบแบบดิจิตอลไปทีนึงแล้วตอนนี้เอาไงเขาเปิดขี้ขี้มามาโอ้ยซวยแล้วขี้ขี้มามาโอ้ยโดนด้วยด้วยเพื่อนจะตายแล้ว ผมกำลังจะตายฮุบผลักไปก่อนทีนึงนี่ไงโดน slow ไปซะแล้วตอนนี้ผมก็ติด speedrun ใครก็ได้ช่วยผมทีผมกำลังจะโดนมันไล่ฆ่าแล้วช่วยด้วยโอ้ยเพลงบ้าอะไรใช้คุ้มเหลือเกิน Forsaken เอ๋ยเกมไอเพลง Yourself เนี่ยใช้คุ้มจัดเลยเพลงโอ้ยโดนอีกแล้วไม่ผมกำลังจะตายโอ้ยขอบคุณสำหรับพิซซ่าเพื่อนอ้าวเพื่อนได้พิซซ่าไปเองเฮ้ยทำไมมันติดเลือดออกขั้นสองอ่ะ what ฮะมันติดเลือดออกขั้นสองเลยเหรอคนดู patch ใหม่ไหมเนี่ย what ปกติมันติดเลือดออกแค่ขั้นเดียวไม่ใช่เหรอแค่แบบขั้นหนึ่งอ่ะทำไมรอบนี้มันติดถึงขั้นสองอุ้ยสวยว้า โอ้ยโอ้ยดีพอดีเลยเนี่ยต่อยไปเลยหนึ่งทีเกือบแล้วไงดีนะผมกดบล็อกไว้ก่อนบล็อกป้องกันตัวนะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็วิ่งหนีเลยละกันนะไอเจสันคนนั้นมันเป็นอะไรกับผมมากไหมนี่แป๊บนึงนะรักษาตัวเองก่อนซวยผมว่าไม่ทันผมว่าไม่ไม่ทันแล้วไปแล้วโอ้ยเพื่อนเอาว่าฟาดกระทะทองแดงไม่โดนแย่แล้วว่ากระทะคอโคเลคิงโอ้โหแย่แล้วแล้วตอนนี้มันจะเอาผมให้ได้เลยคนดูนี่ผมก็ผลักไปก่อนละกันแล้วตอนนี้ผมกำลังจะตายแล้วช่วยด้วยไม่ไม่ใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ยจะตายแล้วจะตายจริงคนดูไม่ตลกโอ้ยแล้วเขาก็เอาคีคีมามาแล้วไงคีคีพี่พัสยาพิซซ่าก็โยนไม่โดนเพื่อนเอ้ยพิซซ่าโยนไม่โดนแล้วตอนนี้ยังไงเจสันเขาจะมาทางนี้ไหมโอเคใช่อ่ะบล็อกเลยแล้วก็ต่อยอุ๊บสวยต่อยวืดไม่เฮ้ยเฮ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่รอดได้ไงรอดได้ไงโอเคเลี้ยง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 วิ่ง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 โอเคยังรอดอยู่ยังรอดอยู่แล้วตอนนี้ก็ยังมีโอกาสนะครับผมก็จุกมาราธอนเลยแล้วกันนะมาเอาดี skin ผู้เล่นสองคนใครจะอยู่ใครจะไปเอาแล้วศึก slasher ปะทะกับโอ้ยเกตนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ stamina หมดแล้ว stamina หมดแล้วอย่าเพื่อนผลักให้หน่อยขอบคุณมากตอนนี้เออเออสวย stun สวยมากเพื่อนโอเคผมรีบซ่อนก่อนรีบซ่อนแล้วใช้กล่องพยาบาล จะรอดไหมจะรอดไหมไม่รอดไม่รอดอุ้ยเกือบเอาสวยเผื่อกดบล็อกไม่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 สี่สิบหกวิสี่สิบหกวิเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอ่าไม่ทันแล้วเออต่อยไปทีนึงแล้วกันนะต่อยหน้ามันโกนตายแล้วตอนนี้ก็โดนขยี้เลยเฮือตายเล่นแล้ว yourself ที่แพ้ก็คือ yourself guest หนึ่งสามสามเจ็ดนะครับผม จี จี well played โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอเคครับคุณผู้ชมทางบ้านงั้นเดี๋ยวผมจะรีวิวสั้นๆให้ฟังเกี่ยวกับ skin ใหม่ที่เป็นของคอสเพย์ของตัวละครทั้งหมดละกันนะครับผมอย่างผมก็จะยกตัวอย่างเป็นเกสละกันนะที่ผมลองแล้ว อย่างเกรสผมคิดว่าเป็นการเป็น concept ไอเดียที่ดีมากๆเลยนะที่เอาเสื้อผ้าของเกรสอยู่ครบแต่ว่าเปลี่ยนแค่ตรงหน้าตาของเกรสให้กลายเป็นเข้ากับตัวละครของพวกเรามากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็คือจะอิงจากหน้าของตัวละครเราเลย ซึ่งผมว่านี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบ skin อวตารของตัวเองอยู่แล้วผมว่าน่าจะถูกใจกันอะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เท่มากที่เห็นตัวละครตัวเองกลายเป็นเกรสหนึ่งสามสามเจ็ดอะนะแต่ข้อเสียอันใหญ่หลวงคือราคาแม่มโคตรแพง เป็นแค่ survival ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บ้าบอ อันนี้แพงเกินไปนะผมว่าไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัยก็คือผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราเป็นผิวสีเนื้อหรือผิวสีอื่นเนี่ย ผิวของตัวละคร guest cosplay มันจะเปลี่ยนตามตัวผู้เล่นหรือเปล่า ถ้าเปลี่ยนตามผู้เล่นผมว่าผมอาจจะให้เก้านะ ก็ถือว่าโอเคเลย แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณนั้นผิวสีเนื้อแต่ว่า เออหน้าคุณสีเนื้อ แต่ว่าผิวตัวละครเป็นสีขาวอย่างนี้ผมว่ามันก็จะดูแปลกๆไปหน่อย